ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ชราธัมโมหิชลังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาหนีไม่พ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นความตายไปได้ เราต้องพลัดพรากจากของคนรักของคนคบจะชอบใจทั้งสิ้น เหมือนกับคุณสมปองชัยศรีวิบูลย์ ซึ่งป่วย เป็นระยะเวลาหลายปี สมัยก่อนโน้น ทำอาชีพ เกี่ยวกับเรื่องของไกด์ นำเที่ยว การเวลาการเวลาต่อมา เมื่อร่างกายทรุดโทรมเจ็บป่วย ก็ต้องอาศัยญาติอาศัยพี่อาศัยน้อง อยู่กับพี่น้องพี่น้องดูแล หลังจากนั้นเมื่ออายุมากก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลชัยเฉียนฟ้า แล้วก็จากไปยังไม่มีวันกลับ พี่น้องทุกคน ชัยศรีวิบูลย์ทุกคน รักและห่วงใย ไปดูแลเอาใจใส่เสมอ นับในตอนนี้ ท่านจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ขอบุญกุศล ที่ญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็น คุณ สุรางลักษณ์ก็ดีคุณพิมพ์สิริก็ดี คุณสุกัญญาก็ดี และพี่น้องทุกคนที่ห่วงใย ช่วย อำนวยความสะดวกไม่ยามเจ็บยามป่วยยามแก่ชรา ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน คุณสมปองชัยศรีวิบูลย์ อยู่ที่ไหนก็ปลาบปลื้มใจ ในความรักความผูกพันของญาติพี่น้อง และห่วงใยเสมอเสมอ เรามีความแก่เป็นธรรมดา คือตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่ คงไม่คาดคิดว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ หลังจากนั้น ก็มั่นใจในตัวเองในการทำหน้าที่เป็นไกด์ ทำหน้าที่ในการทำทัวร์ ประสบความสำเร็จในชีวิตหาเงินหาทองได้มากมายก่ายกอง เมื่อเจ็บป่วย ความเจ็บความป่วยเลยไม่ค่อยกล้า หลังจากนั้นเมื่อต้องอยู่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลายาวนานต้องห่างครอบห่างครัว แล้วก็จากไปอย่างนี้ ขอเราทั้งหลาย ยึดหลักสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต นั่นก็คือว่าร่างกายมันแก่ ร่างกายมันเจ็บ ร่างกายมันปวด อย่าให้จิต อย่าให้จิตเจ็บ อย่าให้จิตป่วย เอาความเป็นผู้รู้ รู้ดูร่างกาย รู้ดูจิตอ๋อ จิตมันก็เป็นอย่างนี้ ร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เอาจิตเป็นผู้รู้ เป็นผู้มองดูอ๋อ เราไม่สามารถ control ได้ร่างกายอย่าเจ็บนะ อย่าป่วยนะ อย่าตายนะ control ไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น นั่นก็คือว่าใจเราก็เหมือนอย่าคิดนะอย่าฟุ้งซ่านนะ เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเอาดูแลผู้รู้คือสติ มีสติเป็นผู้ดูแล มีสติเป็นผู้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เสมอเสมอ ใครควรเป็นเช่นนี้เป็นเช่นนี้ เราจะได้มีความ เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตไม่ตกเป็นทาสของความทุกข์สืบต่อไป ขอบุญกุศล จงบังเกิดมี กับคุณโยมสมปองชัยศรีวิบูลย์ สุภาพสตรีผู้เป็นที่รักของพี่น้องซึ่งจากไปยังไม่มีวันกลับทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลิตี